ึงเหตุการณ์นี้มันกเฮ็ดใหนสาวสว่างตกใจกแล้วก็เสียใจเนาะแมนกะสบายดีพอพี่น้องเอฟซีเบิร์กสุขสุขคนเนะาะประวัาสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ กะยินดีตอนหับเขาสุซองสาวสว่งางแช่แน่เนาะวันนี้ก,พกะพอไปพอกับสาวสว่างเส้นเก่าเส้นเคยเนาะตอนนี้กะเป็นบรรยากาศตอนแรงๆกะอาจเสีมีเสียงอาจิงหรีดิโลก็เพียนแน่กะบาวากันเนาะราะว่ามันกะตอนแลงตอนนี้กะตอนนี้กะคือว่าขำมือเปิดตาแล้วเนาะสาวสว,ว่างกะบม่มีอย่างร้ายหรอก เมื่อนี้เนาะสาวสวังกับชิมาเคียประเด็นดราม่าเนาะหลังจากที่สาวสวังได้เปิดใจไปนั่นเองกะมีอ่าหลายผู้หลายคนพ่มแม่ที่น้องหลายคนเนาะได้ถักเข้ามาหาสาวสวังกะมันกะดีอยู่เนาะมีหลายคนถักเข้ามาแต่ว่ามันกะมีทางดีแล้วก็มีทางบด่ดีหลังจากที่สาวสวังเปิดใจไปนั่นกะมีอ่า ที่บ่ดีก็มีร้ายอยู่แต่สาวสว่างก็บ่ได้เคยอ่าบอกภผเนาะแต่มื้อนี้สาวสว่างกับจิมลี์ประเด็นด้านหน้าซึ่งมันจะเหตุให้สาวสว่างตกใจเสียใจแหงเพราะว่าแต่เกิดมาสาวสว่างก็บ่เคยเจอเอียงแบบนี้เนาะเท่ากับเม่วนว่าเป็นคนโลกสวยดอกแต่ว่าเฮากับเ่เคยแบบเจอแบบประเด็นเอียงแบบนี้นะะเท่ากับอาจสิตกใจแล้วก็เสียใจแน่เนาะแล้วก็ เากเพื่อนพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวสว่างในเด้อเนาะอ่าสด็นดราม่าก่ะคือนี่อ่าเพ่นี้คนหนึ่งเพื่อนได้ถักคามาหาสาวสว่างเพื่อนบอกว่าสาวสว่างน่ะไปอ่าญยาดหัวเพื่อนได้ไปอ่านตัวหัวเพื่อนทั้งเซนทังซี่แหละแต่สาวถักมาด่าสาวสว่างนั้นหลยแต่สาวสว่างนั้น่มโหแล้วว่าเพื่อนเป็นไผเนาะสาวสว่างก็กำลังชิถทามเพิ่นไปว่าหัวเพื่อนน่ะเป็นไผเนาะ แต่ว่าเพิ่นน like sí um ั้นได้บอกชาวสวงไปก่อนเนาะเพราะพี่นอกชาวสวงก็เลยบ่ฮห้ว่าพัวเพิ่นเป็นไทซึึงถามาวสวงหูวว่าพัวเพิ่นเป็นผู้ใดสาวสวงก็สิบ่คุยดอกเพราะว่าชาวสวงเปิดใจหาแฟนหาคนคูยน่ะสาวสวงก็อยากได้ผู้ทีปัจจุบันนี้โสดเนาะเป็นพอห้างลูกติดชาวสวงกบปติบวาอย่างดอกแต่ว่าขอปัจจุบันนี้โสดตอนที่อ่าสาวสวงได้เปิดใจในหลายๆช่องไปเนาะ สาวสาว่างก็บบอกไปเกือบทุกซองเลยว่าพอห้างลูกติด,ดหรือว่าเอียงกระยาหรือว่าจะโสดสาวสาว่างหับได้ปดขอเคปัจจุบันมีโสดบ่มีครอบครัวนะ่าผู้ได้ที่่าหลักเมียมากุยหรือว่าเอียงกะอยากให้สาวซ้าเนาะเพราะว่ามันกับบดีทั้งสองฝ่ายมันกิเหตุให้ครอบครัวข,ของเพิ่นนแต่แย่กันสาวสาว่างกาจฉีเป็นผู้เสียหายได้เพราะว่าเขาก็บบุหงาเพื่อนมีครอบมีครัว เนาะาวสว่ากะอาจจะถือตาหนาว่าเป็นเนียหน่อยเึง่อกว่าได้เละตรนนี้เข้ากับเบยากให้มันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเข้ากะอยากได้คนที่ปัจจุบันมีสูตรเนาะส่งมันนี้ประเด็นด้มาหนีขึ้นมาชาวสว่างกับน่งว่าได้นอนวารับเลยกว่าได้เนาะเพราะว่าเข้าอ่าเขากับเป็นครั้งแรกที่ถึงเราจะรซีเนาะเข้ากักจะบอบจะได้นอกกระเสข้อมูลซึกในระดับหนึ่งเลยกว่าได้เขากะ อยากสิ่าให้พ่อแม่พี่น้องไม่อยากให้เพ่นเข้าใจเขาผิดเนาะเพราะว่าเขาเปิดใจเขาเปิดใจหาคนคุยทีปัจจุบันนี้สดเนาะสาวสว่างกะจิข้ออนุญาตอ่านเสร็ในพ่อพี่น้องฟังนำากันเลยเนาะว่าพิ่นร็ทมาจัางใดเดี๋ยวชาวสว่างกะจิได้แปะไว้ในปกคลิปพร้อมเพราะว่าย่านิพ่อแม่พี่น้องหาว่าสาวสว่างนั้นตัวโบสังเกะเซโบสังนจัเซเนาะก็คือผนได้แชท็มาอะลี แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นไพ่สาวสว่างกับโบโฮ้ฮู้ดอกแ็กผัวเพิ่นเป็นไพสาวสว่างกับโบโฮ้ฮู้อีกเนาะ,ะสาวสว่างกัสิอ่านให้ฟังเลยกันเนอะอาะสาวสว่างก็ต้องขอโทษขอภัยพ่อแม่พี่น้องเอฟซทุกคนเนาะอาจจะใส่คําหยาบแน่เพราะว่าเพิ่นทักมาหาสาวสว่างนี่มันมีคําหยาบสาวสว่างกัสจอ่านตามที่เพิ่นทักมาเลยเนาะขอโทษพ่อแม่เอฟซีไว้หมองนีเลเดอร์ก็คือิ่นถักมาว่านี่อีลาวสว่าง คนคือมึงหาหลอกเตะเงินคนไทยหาหลอกเตะเอาไม่เนาะตอนสมองอันพิษนี่อีเลาสมหวังคนคือมึงหาหลอกเตะคนไทยละมึงมึงลงเฟซหาผัวเถ่าเพื่อจะหลอกเตะเขาบ่ออีเลาถ้ากูบ่เนี่ยจริงกูบ่มาด่ามึงขนาดผัวกูยังบว่วินว่าจัทสี่บราษัสมหวังกระถักประบา่าพัวจะคือไฟ เพิ่นก็นได้บอกสาวสว่างไปก่อนเนาะซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็นเหตุให้สาวสว่างตกใจแลวก็เสียใจเนาะแมนมันก็แมนอยู่ว่าสาวสว่างเปิดใจอ่าหาคู่หาคนคุยแม่อนบอ่สาวสว่างกับบด้มีเจตนาว่าจิไปญาติครัวไยัยหรือว่าจิไปเห็ุให้ครอบครัวไยัยแตกเยี่เนาะสาวสว่างก็อยากได้คนที่ปัจจุบันนี้โสดทแหละซึ่ง้าไพ่ฮูโตว่าเออ หลักเนี้ยมาคุยโบจะซีก็อยากให้เศร้าซะอ่าอินดู้าวสว่างกะอยากให้หักสาวสว่างแบบลูกแบบร้านหรือว่าแบบแบบได้ก็ได้นะคือโบแมนแนวสู้สาวเนาะสาวสว่างกะถามหูว่ามีข้อมีพั่อสาวสว่างกับมคุยเด้อทุกคนสาวสว่างกะเคยเด้อเคยเคยถือบ่าวลาวนี่แหละตัวก่อนก่อนสิมาเปิดใจนี่สาวสว่างกะเคยคุยบ่าวลาวอยู่คุยประมาณอ่าอาทิตย์เกือบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แหละ ตอนคุยกันกับเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้มีครอบมีควัาเพิ่นบอกว่าหากสาสว่างจังฟันจังซี่แหละเพิ่นก็บอกเนาะอสาสว่างกระเสือแล้วเฮ้ยองค้นเสือคนง่ายเนาะแล้วคุยกันประมาณอาทิตย์กว่ากว่าแบบนี้อ่าสาวสว่างก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะอ่าแอดเฟซสาสว่างเขามาแล้วค่ะเขามาตอนแอดแ่เสาสว่างก็เขาไปส่งเบิ่งบอกคือเป็นทุกคู่กับอ่าคนที่เขาคุยอยู่สาวสว่างกะตกใจลายติบเนาะเพราะว่ามันก็มีเด็กน้อยพร้อมในหูนะ แล้วเพื่อนกระถักมาบอกว่าได้คุยกับอ่าพัวเอ้ยยู่บเพื่อนวะได้คุยกับร้าซาเดอร์เพื่อนวะอันนี้นะพัวเอ้ยเพื่อนวะแซวสวังก็บอกว่านองกับขอโทษนาหลายเพระน้องบุหัวเพื่อนมีครอบครัวแล้วจากนั้นแซวสว่างกับอ่าได้บล็อกเฟซบล็อกไลน์ผู้ชายคนนั้นเลยกแล่ผู้ชายคนนั้นกับพยามติดต่อมาอยู่ได้แต่สาวสว่างกะบพอได้อ่าตอบไปเพราะว่า้าห้องหัวมีครอบครัวหากะสิบอยงะเพื่อนพี่น้อง เทากับแมเมนว่าสิคนงามดอว,ว่าเอียงหรอกแต่ว่าถ้าหูว่ามีครอบครัวสาวสว่างก็จะบื่องเลยเท่ากับ่อยากเป็นมือที่สามของไผเนาะถ้าหากว่าสาวสว่างมีครอบใครัวสาวสว่างก็คือสิบอโอเคถ่ะอ่าตัวของสาวสว่างมีมือที่สามแน่นบ่จึงเหตุการณ์นี้กับบุมีพยายามให้เกิดกับตัวเองเดอกเนาะเนาะส่ว,น,วนประเด็นดราม่านี่กับือว่าเคลียร์ไปเนาะแล้วก็มีร้ายดราม่าเด้ ก่อนี้บางคนเข้าใจผิดเนาะว่าคิดว่าสาสวางนั้นมีผัวแล้วเออแต่มาฮานหลอกคนว่าโสดเปิดใจอันนี้มันแม่นความจริงเดอเอฟซีคือสาสวางอ่ะยังบ่ทันเคยแต่งงานยังบ่ทันมีครอบครัวซึ่งไนคคิดอ่าที่สาวสวังลงไปเนาะก็นั่นกัเป็นน้าบ่าวของสาสวร์วั่เองน้าบ่าวก็คือเป็นน้องชายของแม่สาวสวังนั่นเองเนาะก็เ่อยากให้พ่อเม่ FC อฟซบางคนก็ บางคนกับยังบ่ท่านได้เบิ่งคลิปซะเบิ่งแต่หุ่มนาปกแก้วก็มาเม้นทักมาว่าสาวสว่างมีปัวละหาตัวเขาอันนี้สาวสว่างก็อยากให้พ่มแมเอฟซเบิ่งคลิปก่อนเนาะบางคนกับบเบิ่งเลยทักมาว่ามาดามมาว่าสาวสว่างก่อนแล้วเนาะสาวสว่างก็อยากให้ไปเบิ่งคลิปก่อนเท่ากับ้าหาว่ามันเฮ็ดให้อันหยอกพรมยมเอฟซแห่งไปสาวสว่างก็ขอโทษขอภายนาหมองนี่เนาะ เพราะว่าเขากะพยายามคิดหาคอนเทนต์แต่เขากะบ,บริตัวบริต้ต้มเขาเป็นพี่น้องดอกโสดก็คือโสดเราะทุกคนเนาะบ่เคยมีผัวก็คือบ่เคยมีผัวทะหละแล้วก็มีบางคนเนาะอ่าว้าวสาวสว่างหลับไปหลอกลเงินเ่าไทยอันนี้มองนี่ใหญ่เขาจะํากันเด้อ่าสาวสว่างเฮคิดเปิดใจส่วนเงินที่ผู้ใหญ่เิ่นฝากมาให้นั่นสาวสว่างกับ,บ่เคยโอ้เคยลมยังกับึ้น ซึ่งเพิ่นฝากมาทางอ่าสง่งสายบุญแล้วก็เพิ่นฝากด้วยความรักความเอ็นดูเพิ่นก็บบอกมาว่าไห้ีนี่ใไห่พ้อไห่ด้วยความรักเลยเอ็นดูบ่ได้ห้อยบ่ได้ไห่สาวสวงยงอนว่าสาวสวงไปคอหรือว่าไปแบบโยงจังซันจังซี่เนะาะไห่ด้วยความเตรียมใจเฮาก็อยายนพ่อเมยพี่น้องข้าจะนากันเนาะส่วนอ่าพ่อเม่พี่น้องเนะาะท่าใดที่ฝากเงินไห้สาวสวงเหลือเป็นสิ่งของ สาสว่างกะขอขอโมกขอบใจเพ่นลายๆเนาะสาสว่างกะพออยพรอนไวสให้เพ่นมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นค่อนเงนความเจ็บให้ได้ความไขบ่ใหนีเนาะขคให้เจริญอ่าก้าวหน้านี่้าะที่การงานขคตอนนี้จะว่าการงานดียูเรียวกับห้ดีขึ้นไปอีกเนาะบริพี่น้องสาธุใายสุดนี้สาสว่างก็บ่มีอย่างไรเนาะกันีหลายประเด็นดราม่าสาสว่างก็เคลียร์ไปเบิดแล้วเนาะ โดยเนาะสำหรับประเด็นดราม่านี่สาวสวงกะสจิคอจบไว้เพียงเท่านี้แหละก้าหารกูได้ยังคิดว่าเออสาวสวงมีค้อพิ่ควยอยู่กับให้เบิ่งก่อนสาวสวงว่าท่านเคยมีอ่าผัวเนาะแต่ถ้าวว่าแฟนนะก็เคยมีทุกคนเลยคนทฮาทุกคนเนี่ยเอยถ้าเกิดมามันก็ต้องเคยมีแฟนกันเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวสวางกับชไดจกจบไว้เพียงเท่านี้แหละ สำหรับผู้ใดสิมาบึงหอดบอนนี่กะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสว่างเนาะในกา้าใคลิปต่อๆไปนั่นเองโดยละท้ายสุดนี้สาวสว่างและสิได้กา้าคำว่าสบายดี